ครับสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่งดาวเฮืองซาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องอ้าวเห็นยังไงนะลูก
จะน้องให้
โอ้ คือพัฒนาแท้เจ้าเห็นยังคือไม่พอไก่เจ้าเอง ฮะ
ขอขับรถลูก
พอขับรถมาลูกว่า ไอ้อ้วน
วินหัว
ลุง
สบายดีป่ะลุงวันนี้ห้าสิบไปห้องสี
โอ้ยลูกสีเห็นยังลูก
ไปเรียน
อืมไปหาไผ่หาโอมหาออง
อืมเอานี่น้อง
บอกไก่จะเพิ่นสิไปยังอยู่หงสีพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีเวียกบ่วะ
สบายดี
แม่สิไปอีหลีบ่ฮอ
เครื่องก็บ่ได้ลงคลิปคือเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่า ยากคลายเครื่องช่วงนี้แล้วก็บ่ได้ไปใส่หั้นนะเนาะแล้วก็บ่ได้มีเวลา บางมื้อก็ลงมือละคลิปเดี๋ยวนี้บัดบางมื้อก็ลงมือละสองเพราะว่า ยากคลายเครื่องแน่ก็เลยบ่มีเวลาถ่ายซ้ำขออภัยนำเด้อพี่น้อง่เด้อ
อีแม
หืม
แม่
หืม
แม่สิไปห้องหมออีหลีบ่
โดยสิพาไอ้แบ่งไปห้องหมอพี่น้องเอ้ยเจ็บดังอีกแล้ว
ไปเฮาไปนะ
บัดมาแต่หงสีพุ่นละพี่น้องเพิ่นสิไปหลินน้ำหมูเพิ่นก่อนมาแต่หงสีแล้วก็สิแวะห้องหมอ
แม่ แม่เขาเจ็บข้างนี้
เออสามีก็สิไปห้องหมอคือการสิซักยาผู้ละเข็มแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย
อ้า วบ่ซั
อืมซักโลดซักแล้วแล้วก็แล้วโลด
ก ซักหมองใด
ซักบงคากับบงก้นบอนละบอนโลด
โอ้ แม่
ไอ้แบง ไอ้แบงก็ซักสามีก็ซักไอ้แบงยานอยู่ซักยาน่ะ
นะ
โอ
นี่บ่ให้อันหาดที่คนสนุก
้ แม่นแม่นแม่นนี่แหละแม่แม่เล่านี่นะ กูเพิ่นไปหลินนั่นน่ะบ่
อืม
ฝนตกพี่น้องเอ้ยหยิบยับหยิบยับผ้าก็ขึ้นพ้นกระโต๊ะเครื่องก็ขึ้นมาแต่ห้าแล้วมื้อนี้ ให้อันน้องสาวเพิ่นเก็บพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปนำเพิ่นหลายมื้อแหละเพราะว่าบ่มีเวลาแน่ขายเครื่องแน่ มื้อนี้คนหลายอยู่ได้ว่าอยากถ่ายอยู่หักโอ้ยจะสิเฮ็ดจังได๋วะ สิถ่ายบัดอันนั้นก็เลยว่า หาเวลาอยู่พี่น้องเอ้ย
อีแม่ไม่อยากพาเข็มสองเข็ม
หืม เป็นหยังเกาะ
ไม่อยากซักเข็มสองเข็ม
ซักรถสิเป็นหยัง
บ่
อยากซักยาอยู่บอกไปลุงเนาะอยากซักยาแห้งว่ะสิ
บ่
<laughs>
ไม่อยากซักพระเจ้าซักเอาผมไปเอาเศร้าเลยเจ็บดัง
อืม เมื่อไปซาไว้ใช่ลูก
เศร้าต้อง
อืม ซาไว้เนาะ ไปห้องสีพี่น้อง หาร้านทั้งสองทั้งสามอะไรพี่น้อง
ดี
ฝนตกพี่น้องเอ้ยหากอากาศนะดีดีบ่ฮ้อนเมื่อนี้นะ อากาศโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ย
เอาถ้าอองนั่งเบิ่งแม่แม่แม่
มาหลินน้ำอ่องน้อยอมมี่พี่น้องเอ้ย ยังบอกไก่เพิ่นสิมาอิหยังไรเพิ่นสวนมาได้มื้อนี้ โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย
ปลาโล
เสร็จยังอยู่ลูก เสร็จยังอยู่
เล่นเกมอยู่
เล่นเกมเล่นเกมยังโอ้ฟรีไฟพี่น้องเอ้ย คือมาหล่อแท้ยิ้มหวานให้ปลาเฮืองเมืองแน่ ป้าโทรหาไผกินนี่นะ
มาแม่
ไผหล่อไอโอมคือไออองคือหล่อแท้ลูก บักหลาไปไส โอม
อะไรที่ไหนยังอีกอ่ะ มันหลีกขนาดเดียว
โอมสบายดีป่ะลุงเนี่ยลูก
มันก็เริ่มเลยที่ฟ้ามา
เออไอ้แบงค์สบายดีป่ะลุงแน่
ได้ได้
ไอ้แบงค์เจ็บดังพี่น้องเอ้ยบ่สบายปานใด
เออมีหน้าต่าง
เจอกันสี่คนสี่สหายพี่น้องเอ้ย
ที่เป็นเทนเนี่ยโอ้
สี่สหายจากแม่เพิ่นไปใช้เลยพี่น้อง
ไม่ได้
พงสีขาวพี่น้องเอ้ยของน้องสาวเพิ่น
อ๋อจะยกไข่ยกค่ะ ไม่พูด
อันป้าป้าโทรหาไผหับกินนี่อองหรือโอม
เอา
จะคิดฮอดป้าอยู่ลูก เออเออสะบอโดย จะหัวไปนอนนะป้าไหนเดี๋ยวนี้ ไอโอมี่ป้าบักไอายคือรอแท้
จะเป็นยังลูกพ่อนะ
คือกันบ่พี่น้องสองคนนี่
พ่อเป็นยัง
ผู้สาวดูดเด้อฮะโอ้ผู้สาวดูดอยู่ใส่ลูก
ว่าแม่
อ๋องจะเบิ่งอยู่คลิปโอมให้นะ
สาวไอ้ โอมจีบสาวไงลูก
จะเบิ่งอยู่ลูก
ฮะ
ขี้ตัวบ่ได้แม่นดอก แบงแบง แบงโอมไปจีบผู้สาวอยู่ไสแบง โอมไปจีบผู้สาวอยู่ไสอยโรงเรียนบ่
ตายว่ะแบ่งตายว่ะ
อ้าโอมแบงว่าเจ้าไปจีบผู้สาวอยู่โรงเรียนเนี่ยฮะ แม่นเด้น่ะแม่นบ่แม่นบ่แบงน่ะมันงึกครัวมันน่ะแม่นอ้า
จะเห็นหนูแหละจะเห็นหนู
แบงคือว่าว่าใส่เจ้าบ่ไปจีบผู้สาวน่ะเจะมักผู้สาวบ่ลูก
จะเห็นเห็นหนู
เออแม่นอะไรมันคือหล่อแท้ว่าสองไอ้น้องนี่พี่น้องเอ้ยอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มป้าสิแค่พูด
กูไปเล่น
อ๋อง
มันน่ารักมันห่อ
ยิ้มแน่ยิ้มแน่ หนึ่งไอ้โอมโอม
บอ ลูกพ่อบอ บอแบบชูมัน
คือมันหล่อแท้พี่พี่น้องเอ้ย ใครหล่อที่สุดเนาะสามคนนี่
โอ้
โอม แม่นบอกขี้ไห้นี่ผู้ขี้ไห้นี่หล่อนะ
ถ้าผู้นั้นเราผู้นั้นมีผู้สาว
โอมเลยมีผู้สาวมันหล่อโอมนะเนาะโอมหน่อยเนาะไอโอมหล่อได้ไอโอมนะ
หอยเชื่อไปเชื่อ
อีหยังนะมาเลยถึงเสาเมืองใช่หรือว่านะวะ
แม่เดี๋ยวขอให้โดนหนักไอ้ดิ
อยู่ไสล้างรถอยู่ไส
ไอ้ดิ
ล้างรถอยู่นี่บ่เฮ้ย
เฮ้ยนี่ออกยาวผมขอไปเอาออกมานี่ ร้อย
บอกไก่สีซื้อรถสิบล้ออันเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยไว้มาแก่ข้าวยามฝน
เอาออกมา
เฮ้ย
เอาขั้นเมื่อเนาะ
อัน จะเอาไว้มาแก่ข้าวยามฝนพี่น้องเอ้ยบ่เฮ้ยเอามาแก่ข้าวยามฝนบ่
นี่ไหนยุ่งน้ำยา
ตั้งหน่อยนี่พ้นตั้งหน่อยเจ้าได้ข้าวหลายนะ จึงบอกอันนั้น
สื่อต้องมีประโยชน์ดีกว่า สื่อจะเอาซะนี่เอายัง
จะลืมบ่
เอาสุด ชุดนี้ ชุดนี้ขอเก็บอันนี้หลายๆเลยก็ขอก็ได้ นั่นบริเซียเนี่ย อ้าวอี
หมอดลงนี่หมอดลงนี่ตั้งหน่อยจึงอันนั้น หมอดลงก่อนตั้งหน่อยจึงลิน
อีปากไข่แบบไม่ใช่ว่าอีปากไข่
อ่ะแพงกันแน่แพงกันเนาะ
นะ เขาเป็นอยู่โอ้ เอา
โอ้อองออง แบ่งนะมาบอกป้าว่าเจ้าน่ะไปดมผู้สาวอยู่โรงเรียนแบ่งว่า ว่าว่าผู้สาวก็หอมเจ้าเจ้าก็หอมผู้สาวแบ่งว่า เนาะอองแล้วก็แบ่งแบ่งว่าอองอองน่ะมีผู้สาวแล้วเดี๋ยวนี้นะอองบอกว่าสิเอาเมียปีหน้า
เออ
นี่ผู้ชายมันจะใส่
แบ่งว่า
เออ
เออถามมันมาเนี่ยถามมัน
แม่แล้วว่ากี่ตัว
บ่ได้แม่นแบ่งว่าอีหลีแบ่งว่า
มันมีบ่
ปีหน้านะอองกันสิเอามีผู้สาวแล้วแบ่งว่า แม่น
แม่แล้วโย
เอาเอาใกล้ๆเออจับมันจอไว้สามคนนี้
แคปแล้วแคปแล้ว
แม่ แม่แล้วยังบอกเลย
เอาเต้นยังนะตุ๊ดตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ตุ๊ด เพลงเหมือนมากพี่น้องเอ้ย
มาก
โอ้
มากแม่ค่ะ
เพลงยัง
คนนี้ผมจองแล้วนะ
เออ เดี๋ยวนี่คือสิ่งสำคัญ
ตะกี้โหตนันตนัน
บอกเดี๋ยวนี้ดิคนนี้ผมจองแล้วนะ
แม่เริ่มเครียด
อ่ะเอาห้องแม่พังเนื้อห้องแม่พังเนื้อ
แม่ขอกันเฉลยได้
เนี่ย
ติดกันแท้ๆพี่น้องเอ้ยสี่สหายเพิ่นนี่
แม่
ลูกน้องสาวพี่น้องเอ้ยผู้เห็นอยู่ตลาดพอไปเห็นเพิ่นอยู่ตลาดให้เพิ่นปกหน้าเพิ่นเห็นขอยเพิ่นก็ไปว่าเพิ่นเห็นข่อยแล้วเพิ่นปกหน้ามือเพิ่นบอกว่าน้ำข่อยเพิ่นยากไปเลย
ให้ออก ให้พวกแบบ ช่วยหน่อยอันนี้ดิ
ตอนหน้าพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดโฮงสีบ่โฮงสีระดับประเทศแล้วก็เฮ็ดอิหยังก็ตลาดบ่
แม่
แม่บอกโอเค แล้วเมื่อกี้นี่
บ่ไก่เพิ่นก็สิมาขายอันขายน้ำปั่นอยู่หนาเนี่ย
บ่
เฮ้ยเพิ่นสิมาขายน้ำปั่นเว้ย
บ่
บ่ดีท้ายเราปั่น
ขายยัง สิขายเหล้าปั่นพี่น้อง
เด็กคือหยุดตายดิ
เดี๋ยวว่าแน่ๆว่าม่วนๆติแหละ
อ่า โอ้ เด็ก โอ้ เกเรเอง
เฮ็ดเฮ็ดอันนั้นให้ป้าเบิ่งหนูเฮ็ดตลกตลกนะ
เนี่ย ฮะ นี่ล่ะนี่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  เนาะแต่บวกเลขเองเนาะเนี่ย เจ็ดสิบห้าเนาะเจ็ดสิบห้ากดมันสิบวกเองนะ
ได้แล้ว TikTok เจ้า
เอาเบอร์ นะ
TikTok เจ้าได้แล้ว
ยัง
นั่งบ่
เดี๋ยวไป
อ๋อแม่จะซื้อขนมหลายอยู่อ๋อง
ฮะ
แม่จะซื้อขนมมาหลายอยู่ บ่
นี่นี่นี่ได้เจ็ดสิบห้าเนาะแล้วก็สิบวก เจ็ดสิบสอง กับแม่
ได้ลินน้ำกันหน่อยหนึ่งก็มีแห้งพี่น้องเอ้ยตั้งหน่อยก็กลับละ
เอาแม่เอาพูด ฮะ แม่บอกโอ้สโต
หาโต
โต
โอ้ตัวอ้วนนี่เนาะหนาเนาะ
เออโต มีสีขาวอยู่
เอออ้วนอยู่ข้างหน้าไอ้แบ่งพนาใหญ่
นี่ มีสีดำอ่ะ โอ้เป็นน้ำพี
เอามา
เอาแล้วมันออกอยู่ไส
เอาบอล บอลนะ
มาใช้เลยแล้วปากนะว่าเลยแล้ว
บอลทั้งท้องนะ
ก็ต้อง
โมเม
โอ้ย
นป้าไม่จะออกถึงอ่ะน้องแม่
เสียงหัว
อยู่ไส
ออกอยู่ น้องป่า
เออ แม่บอก
อะไรก็เฮ็ดได้ป่ะเบิ่งเนาะ
ไม่พอ ย ชื่อไม่พอยก่อนชื่อไม่พอยล่ะเออ
แค่ เออไม่อะไรดีจัง
เห็ดหนูเห็ดหนู
ได้เห็น
กูค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยลูกเห็นดู เห็นเบิ่งดู
เห็นอะไร
ไอ้เอา
เอาไว้ไว้หนึ่งสอง โอ้ยเห็นแบบตลกตลก อ๋อง โต
โอ้ยก็เห็นคือ
เอาตัวเจ้าเห็ดให้ป้าเบิ่งตอนน่ะเด้ตอนได้วะตอนน่ะ
เออมือนะมากันหัว
เห็ดอะไรก็โอมเออไอโอมเห็ดคืออ่ะเห็ดให้ป้าเบิ่งดู
มือเนี่ย นี่นี่ก็เห็นเพลงก่อน
เพลง
เมื่อจะบอกเขาเปิดเพลงอะไรเด้ เออมันจะเปิดหอยเด้เพราะกันหัว คนมีหลายเพลงอ่ะ เออใครเอามา
น่าจะ
จะคมดิโล
เปิดเพลงบ่ได้เปิดเพลงบ่ได้ลูก
มาแล้วมันจะ
อืม
ไม่เต็ม
ยิ้มหวานให้ป้าเบิ่งเนาะ เอ้ยนะ
รอหรอก
เออนะโอมเพลงรออ่ะโอมโอมยิ้มหวานให้ป้า อ่า อ่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนาอันน่ะให้ป้าเบิ่งดู
ไอ้แม่ตั้ง TikTok ให้เขาเด้อเปลี่ยนเป็นภาษาไทย
แบบว่า
อ๋อง เออลายหนูเฮ็ดลายหนูเฮ็ดลายหนูไผเฮ็ดลายเป็นไผเฮ็ดลายเป็น
อ๋อเอาที่ไหนคือเป็น
ฮะ
อ่ะเฮ็ด
ตลก
ไอ้ก็เห็นคือ
เฮ็ด อ่ะเฮ็ดเฮ็ดให้ป้าเบิ่งนะ
จะไม่จะไม่นี่คือให้เขาใส่เลย
ได้ก่อเห็นได้ก่อ ลาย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 ลา
เฮ้ยเห็นอะไร เห็นอะไร
ย ลาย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 
เอาจะให้เกิดได้ เฮ้ยให้หน่อยมาลูก เฮ้อ
เห็นอะไร
จะให้ได้หนาตลก จะให้ได้หนาตลก
พากันหลินอยู่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็
หลินตามภาษาชุมเพิ่น
ไม่เด้
เพื่อนน้องสาวด้วยพี่น้อง
แก ข้าวเมา
เฮ้ยเก้านะยังการในแดงนี่ก็ อู้จะยังการพี่น้องเอ้ยแดง
มือแดงๆเป็นอย่าง มันเส้นเลือดเส้นเลือดบักยาวเป็นยังมันคือมีเส้นเลือดบักยาวเนี่ย
เก้าไหม
สิไม่ไม่รู้เส้นเลือด
เฮ้ยคันในนี้นี่เก้าคนท่านนี่
แม่
เออขึ้นนี้เนี่ย
เอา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 
จุ๊บขอดู
นี่ก็ในในขาเนาะเออ
จุ้มแบบ
เอาเดี๋ยวขอดู
แล้วก็จุ้มใส่ข้าม
เอาล่มในลูกคือโจมกันนั่น
นี่มวยปั๊ม
สิบล่มบ่
เมื่อมาล้อม
เอา
มวยปั๊ม
เอา
เอาจุ๊บขอดู
ฮะ
เอาจุ๊บขอแน่
สมัครได้เหรอ
เขาเลิกบอกเฮ้ เฮ้
ใส่รูปโลดมัน
ฮะ
ใส่รูปโลด
เอาจุ๊บ
เออใส่หูยังไงไทยใส่ตามใจบอก
เอาไปตั้งให้อ่ะ
อ่า
ไอ้ตามให้
จะเขากูก่อนเหรอ
ว่าสิเมื่อบ้านแล้วบ่ได้เมื่อฝนตก
ไอ้จะเขากูกันบอก
สิเมื่อใส่บาตร
เขากูกันบอก
บ่ได้กินมื้ออื่น
เออโอ้นั่งคือนั่งคือนั่ง จับจับจับ
อ่าของแข็งแรง
เบิ้ง โอ้ย หลังหักซะลูก อ้าว หลังหักซะเนาะ ใกล้ใกล้ เอาขึ้น แล้วขันมาหงซีเราก็เลย
ที่ชื่อวัน
ขอบใจไหม
ขอบใจ
อืม
ขอบใจไผเลย ขอบใจลุงไก่ ขอบใจไผ ขอบใจไผ ขอบใจลุงไก่
ใจ
โอ้ย ลงเลยลูกเด้อตกเด้อ
ให้ผม
ตกได้อ้วน
นี่เห็นที่กล่องฮะ
เดี๋ยวไปใส่นะนี่นะ
นะครับเป็นให้ โอ้โหยังดีวะ ลูกยังใหม่ครับเกมดีกว่า
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
เอาถึงมาบ้านเมื่อไรกันน้อย
บ่ได้เมื่อบ้านนะสิเมื่อใส่บาตรมันเมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้
ถ้ากันสิ
อยู่ในป่าน
ย
ถ้าซื้อ
นี้
อ่ะ
เมื่อใส่บ่าเท่ากับซื้อเมื่อใส่เท่ากับซื้อใส่บ่า
ไม่ใส่เป็นหรอก
ไอ้อ้อไอ้อ้อสิใส่บาตรอยู่ลูกมืออื่นนะ
ใช่
วัดได้หรอก
อ๋อ
เหมือนกัน
เอาเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวโอ้ตาย
มืออื่นถึงว่าใส่บาตรบ้าน
โอ้
เมื่อไรลูกคนตก
เอาสบู่เอายาสีฟันล้างมือ
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อเมื่อกำลังสิออกเมื่อวันที่อาบน้ำ
พี่ที่อาบน้ำพี่
จะเป็นถือกันขาก
เอ๊ะ
กระเทยน้อย
กระเทยใหญ่
กระเทยน้อยเอ้ย
เขาแม่งกระเทยเด้อเขาแต่งลินซื่อๆอ่ะ
เออ
เออแม่เออเออเห็นตาหัวโดนแล้วไปอยู่หัวล่าง
อ่ะจะของ Google บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเอายาสีฟันล้างมือเมื่อผักกำลังสิออกเมื่อวันเห็นเมื่อวันเห็นขี้อาบน้ำ
Google บอก เอ๊
แม่นบอกเออ เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี